ลีกิตวัฒนะเข้าขายเป็นการแจ้งความเท็จทำให้กะกะตลงเชื่อว่าคุณพิธาลิ้มจเจริญรัตนั้นขาดหรือบอกพร่องในเรื่องของคุณสมบัติในการสมัครสสตามพระราชบัญญัติดังกล่าวหรือไม่นะครับก่อนอื่นนะครับเห็นคุณเรืองไกรนะครับกระตือรือร้นมากบอกว่าจะให้เวลากะกะตเพียงแค่วันจันทร์ดูท่าทีกะกะตให้เร่งกะกะตนะครับทำการไต่สวน เรียกคุณพิธาเข้าสู่กระบวนการนะครับแล้วก็ส่งเรื่องนี้ตีความให้กับสารรัฐมนูญตีความต่อไปผมย้ําหลายครั้งว่าคุณเรืองไกรเอาความมั่นใจมาจากไหนหรือนี่จะเป็นทฤษฎีสมคบคิดจริงๆนะครับที่มีคุณเรืองไกรนะครับเป็นเสมือนคนยื่นเอกสารผ่านเอกสารนี่คือเกมการเมืองหรือไม่อย่างไรนะครับกะกะตคุณเรืองไกรผมก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนที่คุณจะพาพี่น้องประชาชน นะครับไปที่มาตรา151มาเวียมาตรา143ก่อนดีไหมนะครับคำร้องของคุณเลืองไก่มีข้อบวกข้องคำร้องของคุณเลืองไก่นะครับเป็นการแสดงพายานหลักฐานอันเป็นเท็จหรือเปล่าแต่เดิมอย่างที่ได้เรียนไว้นะครับผมมีกําหนดการจะมายื่นวันพรุ่งนี้เป็นกรณีนะครับที่คุณเลืองไก่ได้ยืนยันข้อที่จริงมาโดยตลอดการถือหุ้นของคุณ,คณพิธาเป็นการถือในนามส่วนตัวนะครับแต่ข้อท็จจริงปรากฏตามหน้าสือ่อ นะครับจากคนใกล้ชิดนะครับในพักก้าวไกลยืนยันต่อผมว่าคุณพิธาถือหุ้นในฐานะเป็นผู้จัดการมรดกเท่านั้นผมก็ดเดยเรียนเรียนอย่างีแบบนี้นะครับว่าคําว่าผู้จัดการมรดกนั้นสถานะอนํานาจหน้าที่แตกต่างกันอย่างชิ่งสิ้นเชิงตามกฎหมายกับคําว่าถือหุ้นส่วนตัวเพราะอะไรครับเพราะผู้จัดการมรดกนั้นนะครับมีหน้าที่แต่เพียงการรวบรวมทรั์สินนี่สินแล้วแบ่งจ่ายให้กับทายาท หลายครั้งบ่อยครั้งที่ผู้จัดการมรดกไม่ใช่ทายาทเช่นพนักง,งานในายการหรือผู้มีส่วนได้เสียอื่นๆดังนั้นคุณเรืองไกรนำเสนอพยายนหลักฐานนะครับต่อกอก,อกตว่าคุณวิทาถือหุ้นในฐานะส่วนตัวนี่ก็เป็นความเท็จแล้วแต่เดิมผมเตรียมคำร้องมาส่วนนี้เท่านั้นแต่เมื่อวานนี้นะครับเป็นที่ปรากฏในสื่อสารมวลชนทุกขแขนงนะครับว่าไปไกลถึงขนาดว่า พยานหลักฐานในส่วนที่คุณเลืองไกลนำมาสนเสนอหลายต่อหลายครั้งรวมทั้งมาให้ถ้อยคำเพิ่มเติมต่อ,อกรกตอบอกว่ายืนยันว่าบริษัท ITV ีวีโดยอินท h ชโพ i n g จำกัดยังคงดำเนินกิจการอยู่มีการเผยแพร่เป็นคลิปวิดีโอแต่เมื่อวานนี้นะครับสื่อสารมวลชนเราทราบดีว่านะครับแท้ที่จริงแล้วอาจจะตรงกันข้ามเลยเป็นการสนทนาระหว่างประธานบริษัทคุณคิมนะครับกับผู้ถือหุ้นจำนวนสคน ถามย้ํากันหลายครั้งครั้งไม่มีการปันหุ้นกิจาการไม่มีการดําเนินกิจาการในฐานะเป็นสื่อสารมวลชนนะครับแล้วก็นะครับไอทีวีนะไม่มีสาภาพดําเนินกิจาการใดๆเลยถ้าพูดถึงแล้วความจริงแล้วประเด็นเรื่องไอทีวีไม่จําเป็นที่จะต้องมีผมมาตรงนี้คุณเลื่องไกลหรือคนอื่นๆไม่จําเป็นจะต้องมาพูดเรื่องนี้กันผมถามพี่น้องประชาชนว่าบริษัทไอทีวีเนี่ยเราเคยได้ยินอะไรเสียงอะไรแวบเข้าหูไหมครในฐานะ กิจาการเผยแพร่นะครับข้อมูลข่าวสารสื่อสารมวลชนใดๆต่อหูเราไม่ตลอดเลยเวลา16ปีแห่งความหลังที่ผ่านมาสถานะของไอทีวีไม่ต่างอะไรกับคนป่วยไม่ต่างอะไรกับคนที่ถูกป้นแล้วถูกยิงนะครับเปิดกิจาการก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆเนี่ยนะฮะคนมาป้นเอาปืนมายิงไม่มีการเปิดขายก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านแต่ถามว่าทําไมไม่ย้ายออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะย้ายไม่ได้ครับเพราะว่าจะต้องเคลียร์หนี้กับเจ้านี้ และไม่มีที่ไปสถานการณ์ของไอทีวีเราไม่เคยนะครับมีการเผยแพร่ชี้นำมวลชนอย่างใดๆไม่มีแม้แต่เสียงนะครับแก๊้ก็แก๊้ก็แก๊กไม่มีการเผยแพร่สัญญาณแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเมื่อมีการจะใช้วิธีการในการปลุกคืนชีพนะครับไอทีวีเข้าสู่การพิจารณาของกอกตว่าด้วยคุณสมบัติของคุณพิทาก็ไม่เป็นไรก้นเล่นตามเกมก่อนที่จะไปถึงมาตราหนึ่ง้า มาตราหนึ่งห้าหนึ่งพี่น้องสับสนนะครับถามผมมาเยอะมากว่าเฮ้ยนะครับกกตจะส่งเรื่องไปอายการเหมือนบรรทัดฐานที่คุณทนาธรจึงเรื่องเรื่องกิจโดนแบบนั้นไหมผมบอกยังไม่ไปจุดนั้นเพราะอะไรครับเพราะกรกตนะครับยังไม่ได้เชิญคุณพิธาและพักก้าวไกลมาชี้แจงในเรื่องดังกล่าวเลยจะไปอายการเสียแล้วนี่คือความสับสนที่ถูกสร้างภาพให้นะครับการมายื่นคำร้องที่ไร้สาระเนี่ยสร้างความสับสนให้กับกกตให้กับพี่น้องประชาชน ว่าแท้ที่จริงแล้วสถานการณ์ของคุณพิธาเป็นอย่างไรขาดความเชื่อมั่นไปทั่วโลกแล้วตอนนี้นะครับเอาละนะครับทุกท่านครับผมยืนยันตลอดว่านะครับเรื่องของหุ้นของคุณพิธาเนี่ยนะครับเราต้องชี้ขาดจากบรรทัดฐานนะครับตามแนวคําพิพากษาสารดีกานี่ถ้าจะให้ผมเดาเนี่ยนะครับพวกคุณเนี่ยนะครับไม่ต้องถามหรอกว่าคุณพิธาจะไปต่อยังไงนะครับ คุณไม่ต้องถามว่าพรคเก้าไกลจะไปต่อ,อยังไงไอ้ผมถามใหไอ้คนที่มายื่นคำร้องเนี่ยสถานะการ์การของคุณตอนนี้หนักเลยให้ผมเดานะครับคงจะไม่หนีไปไม่พ้นนะครับจะให้คนที่พูดที่ปรากฏในคลิปออกมาแก้ตัวนะครับจะต้องสู้ว่าคลิปไม่ใช่ของปลอมไอ้ไม่ใช่ของจริงเป็นของปลอมนะครับหรือจะสู้ว่านะครับไม่ว่าคุณจะถือหุ้นจานวนเท่าไหร่ไม่ว่ากิจการที่คุณถือเนี่ยนะครับ จะดาเนินการหรือเปล่าขอให้มีหุ้นคุณก็ผิดนะครับมีทางออกแค่สองทางเท่านั้นครับกับคนที่มาล้องกับองคาพยพของคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะฮะมีอยู่เท่านั้นแต่ถ้าถามว่าถ้าถ้าถ้าไปจุดนั้นจริงๆเนี่ยหลักการนะครับมาตรฐานการยุติธรรมในทางอาญาเราจะอยู่ยังไงเราจะยืดอะไรมาเป็นหลักการประชาธิปไตยเรานะครับถ้าผมเดาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบรรทัดฐ,ฐานที่กกตหรือ นะครับคนที่ร้องอาจจะแอบอ้างและถูกนํามาพูดถึงนั่นคืออะไรฮะนั่นคือคําวินิจฉัยของศารลรัฐธรรมนูญเมื่อปี52 53ถ้าจำไม่ผิดเรื่องนั้นเป็นเรื่องของรัฐมนตรีครับถือหุ้นนะครับเพียงเล็กน้อยศารลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ได้มันขัดกับประโยชน์คุณเป็นรัฐมนตรีนะครับถือหุ้นเพียงเล็กน้อยไม่ได้ซึ่งถ้าเอาหยิบยกเอาคําวินิจฉัยของศารลรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาใช้เนี่ยผมหัวลอกากเลยทําไมครับเพราะ นะครับสารรัฐธรรมนูญตีความตามรัฐธรรมนูญปี50ซึ่งซึ่งก็ถูกฉีกทิ้งแล้วนะครับโดยนายประยุทธ์จันโอชานะครับและหน้าคำไปก,กว่านั้นนะครับคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับมันถูกตีตกไปโดยคําพิพากษาของสารดีกาฉบับล่าสุดคือฉบับวันที่สองพฤษภาและเรื่องนั้นเองไม่ได้เป็นการวินิจฉัยโดยตรงเกี่ยวกับการถือหุ้น แต่เป็นเรื่องของการขัดกันของผลประโยชน์ของผู้จะมาดารงตําแหน่งเป็นรัฐมนตรีเท่านั้นเองไม่มีทางออกอกื่นครับผมย้ําจุดผมยังย้านะครับจุดเดิมกกต,ตรีบนะครับรีบปัดตกคาร้องนี่เสียมันสร้างความวุ่นวายสร้างความนะครับสาบสนให้พี่น้องไปกันใหญ่แล้วไปหาเรื่องเงินไปเล่นคุณเลืองไกลนะครับคุณกับผมเจอกันในมาตรา143ไม่ต้องพูดเรื่องมาตรา151 นะครับคุณกับผมเจอกันยาวมาตราตนหนึ่งสี่สามนะครับไอสิ่งที่คุณนะครับแสดงออกมาเนี่ยนะครับมันมีจริงมีเท็จแน่นอนนะครับอย่างน้อยที่สุดแกย้ํามาโดยตลอดเอาพูดถึงคุณเลืองไกสนิดนะครับคุณเลืองไกในวันนั้นพี่น้องสื่อมวลชนคงทราบดีผมจะมาถามคุยด้วยในฐานะที่เป็นพลวิลัมนะครับในฐานะที่เป็นนักกฎหมายด้วยการคุณเลืองไกไม่นะครับไม่คุยกับผมเลยนะครับต่อวันวันต่อมานะครับมีทีวีช่องหนึ่ง เชิญผมและคุณเรืองไกรไปออกรายการคุณเรืองไกรบอกถ้าผมอยู่ร่วมรายการไม่ออกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับทางรายการก็เลยจัดให้มีการวีดีโอคอลเข้ามาก็ยังมีการตั้งนะครับตั้งแง่ตั้งงอนอีกว่าถ้าทนายอันพูดแทรกขึ้นมาคํานึงจะปิดโฟนหนีเลยนะครับจะปิดโทรศัพท์หนีเลยผมก็ถามว่าเอา้าแล้วท้ายที่สุดเนี่ยวัตถุประสงค์คุณต้องการอะไรจากการมายื่นเนี่ย คุณต้องการอะไรผมมาคุยด้วยนะครับในฐานะที่เป็นนักกฎหมายตอนนี้สังคมนะครับเกิดความสับสนกันไปใหญ่ไม่ได้แล้วเรามาหาทางออกด้วยกันดีๆไม่ได้เลยนะครับดังนั้นแล้วผมฝากตั้งคําถามว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับคาร้องของคุณเรืองไกรนะครับมีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่นะครับและท้ายที่สุดผมหวังว่ากกตนะครับจะดําเนินการอย่างตรงไปตรงมาเพราะวันนี้นะครับถือเป็นคาร้องฉบับแรกของผมในฐานะ นะครับที่เป็นคนที่มาร้องต่อกกตที่ผ่านมาผมยื่นคัดค้านกกต